เป็นไงรอปิดไฟ
เออไม่ได้มาสัมภาษณ์นานมาก
เสียงอย่างเงี้ยออนไม่ได้แน่นอน ปิดเพลงให้ด้วยค่ะ
สบายดีกันไหมฮะ
ระหว่างนี้ก็ถ่ายรูปค่ะ
สบายดี
อาซีนุนิวที่ถ่ายรูป
ตายแล้วไม่ได้ยิน <chuckles>
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ปิดเสียงยัง
ครับ
เอาละโอเคอ่ะไม่ได้สิทำแบบนี้
ครับผม
ออนไม่ได้หรอก
ค่ะเป็นไงคะวันนี้มาแพ็คคู่เลยสีแดงเลย
โอ้
ใช่ครับ เรียกได้ว่าเป็นธีมเหมือนย้อมเมืองให้เป็นสีแดงเลยกับทางบาจาครับ
ใช่
ค่ะเมื่อมาตอนลงรถเขินอะไรกันนะคะ
เขินอะไรเหมือนรู้สึกว่าไม่ได้ออกงานนานครับผมใช่แล้วก็รู้สึกว่างานนี้เป็นงานใหญ่ๆต้นๆในปีแรก
ก็คือเหรอ หมายถึงว่างานคู่ใช่ไหมงาน
ต้นปี
ใช่
ใช่
คู่
ใช่ครับ รู้สึกว่าห่างหายกับการออกงานกับเฮียมาสักพักหนึ่งครับ
อ่า
ไม่ให้เมียเอ้ยไม่ไม่ให้เฮียแบบจูงมือขึ้นมาเมื่อกี้เอา
เออ เออเมื่อกี้นึกว่าเฮียจะเดินไปรับปรากฏเดินไป
ใช่
ไม่ตอนแรกผมนึกว่าลงฝั่งฝั่งเดียวกัน
ถ่ายรูป อ๋อ
คอนเซปต์คือจะให้หนูจูงมือขึ้นบ้างปกติผมลงก่อนไง
อ่าอ่าอ่าเปลี่ยน
อ่า
อ๋อ
บ้าง
แต่เขาบอกว่าจะถ่ายรูปก็เลยลงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปครับ
อ่าอ่า
อ่ะถ้างั้น
ลุงนี้น่าจะยื่นมือไป
อ่าอ่า
เออ
ถ้างั้นยื่นอีกรอบก็ได้ค่ะยื่นอีกรอบ
ยื่นมือ อันนี้อะไรขออุ๋ง
ไม่โอ
เอาเอางานถามงานงานถามเรื่องงานเสร็จแล้วใช่ไหม
อ่ะงาน ได้อ่ะงานบาจาเป็นไงบ้างคะวันนี้เอาเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่ายังไงเอ่ยคะพามาโชว์
ครับ
ครับก็โอ้ยทีนี้ดีใจแล้วก็ ดีใจมากๆที่ทางบาจาแบบเหมือนให้เราเป็นครอบครัวกับทางบาจาเพิ่มขึ้นอีกครับ
ใช่ ครับผม
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากที่ไว้วางใจเราแล้วก็อยู่ด้วยแบบอบอุ่นแล้วก็มีความสุขครับผม ที่สำคัญรองเท้าเขาใส่สบายครับ
ใช่ครับวันนี้พวกเราก็ใส่มาด้วยครับ
อ่า
อ่าโอเคอยู่กับบาจามากี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้ปีน่าจะครึ่ง
โหก็ สองปีครับ
สองปี อ่ะฝากงานดีๆของบาจาหน่อยเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับผมก็ขอฝากงานวันนี้ด้วยนะครับนี่บาจาครับก็อยากจะบอกว่ารองเท้าของบาจาใส่สบายมากๆแล้วก็มีความ modern มากๆเลยครับอยากจะให้ทุกคนแบบใส่ไปกับพวกเราครับ
ใช่ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย ครับผมสามารถซื้อฝากได้ด้วยให้คนที่คุณรักอ่า
ซื้อให้หนูเนี่ยฮะ
โหหนูมีมันครบแล้วมั้ง
เอ้ย
หนูมีหลายคู่มากครับในบ้านน่ะ
มันมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆไง
ใช่แต่รุ่นใหม่ เราก็จะได้ครับ
อ่า
รุ่นนี้ก็คือใส่แล้วก็
อยากอยากรู้ ไซส์เฮียไซส์อะไรรู้รู้ไซส์กันหรือเปล่า
ไซส์สี่สิบสองครับแต่จุดห้า
อ่า
ยู เค ครับหนีไซส์ ยู เค ให้ด้วย
อ่าแล้วเฮียยูรู้ไซส์หนูไหม
ฮะ
เฮียรู้ไซส์หนูไหม
หนูก็ไซส์สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองครับผมหนูว่าจะใส่สี่สี่
หนูใส่
ไซส์ใหญ่ๆไง
ใส่ไม่ได้หลวม
เพราะอย่างนี้ก็ใช้เอาใช้ใช้ด้วยกันได้ไหมไม่ได้
ก็ได้อยู่ครับผมสี่สิบเอ็ดเฮียสี่
ใช้ได้ครับเออใช้ได้ก็ประหยัดดีนะหนู
ใกล้ๆกันใส่ด้วยกันได้ครับ
อ่ะเพิ่งจบคอนเสิร์ตของค่ายมาเป็นไงบ้าง
เราเคยใส่รองเท้าด้วยกัน
ครับ
เพิ่งจบคอนเสิร์ตของค่ายมาเป็นไงบ้าง
ปลื้มปริ่มมากฮะผมแต่มันก็จะเป็นความรู้สึกว่าโอ้โหเราแบบพยายามแบบว่าจากคอนเสิร์ตมาแล้วก็ให้ทุกคนแบบ
อ่า
happy แล้วก็ที่สำคัญเรารู้สึกว่าเราได้ไปเจอทั้ง gen หนึ่ง gen สอง gen สามและการรวมตัวหรือว่าคุยโปรเจกต์หรือว่า ที่สำคัญก็เป็นสถานที่ Impact ด้วย เรารู้สึกว่าโอ้โหได้ประสบการณ์อะไรเยอะมากครับ
อืม
รู้สึกว่าสนุก feedback ก็แบบดีมาก
หลายคนสงสัยคำว่าลูกเทวดาคืออะไรนุนิวก็ยังไม่รู้คำตอบเลยค่ะพี่ซี
เทวดา
นั่นสิ
ๆลูก
เออ
ลูกเทวดาคือมันเลิศไปหมดอ่ะ
อ่า
อ๋อ
เออ
อ๋
มันง่ายๆคือมัน
ทำอะไรก็
อ
เลิศไปหมด
แบบดีไปหมดอ๋อ
ก็เหมือนแบบเป็นเหมือนพระเจ้าที่ลอยมาเลิศไปหมดเออ
อ่า
อ๋อ
ลูกเทวดา
แล้วมันไม่อธิบายให้น้องฟังตั้งแต่ตอนเล่นคอนเสิร์ตจบคะ
ลูกเทวดา ไม่เทวดามันก็คือความสวยงามและความแบบเลิศหรูอะ
อ่า
ก็คิดว่าหนูเข้าใจแล้ว
เราเห็นอะไรเราเห็น charisma เห็นออร่าอะไรในตัวน้องถึงจู่ๆพูดขึ้นมาว่าลูกเทวดา
หืม
ก็หนูไม่รู้ดิอะหนูมีความแบบนุ่มนิ่มแบบว่าสดใส fresh อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าความสามารถหนูด้วยหรือว่าการแสดงที่แบบว่า
ล้นเหลือ
อัปเกรดขึ้นแบบว่าปังอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออเปรียบเทียบแบบเป็นลูกเทวดา
เอ่ อ ในขณะที่นิวนิวเข้าใจว่าใส่ชุดขาวแล้วเหมือนเทวดาหรือเปล่า
อาจจะเข้าใจแค่นั้นครับแต่ตอนนี้จะบินขึ้นไปเป็นลูกเทวดาจริงๆนะเพราะเฮียอวย
<laughs>
เออ
อวยไม่หยุดเลย
เออรู้เหตุผลแล้วเนาะ
รู้แล้วครับ
พอรู้แล้วเป็นไงบ้าง
เออ
บินขึ้นฟ้าแล้วครับเฮียเฮียอวยอ่ะเฮีย
ลอย
อ่า
ชมเยอะอะครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นอะไรอ่ะ
เออ อ่าเห็นที่เออ
ลูกซาตาน
เฮ้ยหล่อสายดำกับสายขาวเลย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เป็นถ้าเป็นซาตานก็เป็นซาตานที่เท่ครับ
My Demon หรอ
มีอุ้ยมาผมชอบเรื่องนี้นะ
ชอบมากหนูชอบมาก
หรอเออไหนไหม
ผมชอบอุ้ยจะทรงพระเอกได้อยู่นะครับเฮีย
เออ
ได้อยู่เท่ากับได้อยู่เท่ากับ
อันนี้อวยเฮียเหมือนกันแล้วตอนนี้
ได้อยู่เท่ากับเท่ากับได้
ได้
เออ
อ่ะวันวาเลนไทน์ถามเลยตรุษจีนไปนิดนึงมีงานคู่อะไรไหมคะ
ค่ะ
วาเลนไทน์มีมีงานครับผมมีงาน
อ่างานคู่กันเลย
ใช่มีงานไหมหนูหรือว่าเรา cancel งานไม่เอาไม่เอาทำงานก่อนครับทุกคนเราได้โอกาสมาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดฮะ
เออ ทำงานแล้วค่อยไปก็ได้
ครับ
แต่แต่ว่าต้องได้ทานข้าวด้วยกันแน่นอนวาเลนไทน์
เออ
ยังยังไม่ชัวร์ฮะแต่ก็มีวางแผนว่าจะไปเที่ยวด้วยกัน
อ๋อไปไหนคะพี่ซีไปไหนคะ
อืม
จริงๆก็คุยที่คุยกับหนูไงบอกว่าหาคิวไปมันดีฟกัน
เอ้ยทำไมบอกเลยอ่ะยังไม่ได้จะบอกเลย
อ้าว มันก็ไม่เป็นเรื่องที่ไม่ต้องปิดนะ
อุตส่าห์กักไว้
เออ
ใช่ก็เลยบอกว่าเพราะว่าปกติที่ไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัว
อ่า
ไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวคือเราก็แบบว่าจองเลยสองสามเดือนอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าล่วงหน้าอ่ะทำไมทำไมไม่อยากให้บอกหนูนิวเพราะอะไร
เออทำไมไม่อยากให้บอก
ก็อุตส่าห์จะ
ไม่คือถ้าเราบอกไม่บอกเขาก็รู้อยู่ดีว่าเราไป
เออ
เพราะ
ก็ยังไม่
เออ
สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะมีภาพมา
บอกไง
จะอยากจะเก็บไว้บอกตอนไหนเหรอ
เออ
เก็บไว้บอกตอนที่ใกล้ๆไปครับไม่ก็ไม่บอกเลยแล้วก็แอบหนีไปครับ
อ๋อแล้วก็ส่วน
อ๋อ
แอบไป
หนูจะหนีไป
มา
เซอร์ไพรส์
กับใคร
เอ้าก็หนีไปกับเฮียสิให้หนูไปกับใครอะ
อันนี้ไปสองคนเลยเหรอฮะมาลดีฟ
<laughs> ไม่หนีครับไม่หนี คิดอยู่ครับผม
เออ
จะไปใครบ้าง
ไปสองคนครับ
เอาครับสองคนฮะ
อุ้ย อาจต้องเชื่อฟังนะ
ไม่เคยคุยเคย
แววตาที่หันมาไปสองคนครับเมื่อกี้คือ
เคยคุยกันเคยคุยกันว่าเออว่าอยากจะไปมาดิฟมาตั้งนานแล้วครับผมน่าจะไปสองคนอยู่แล้ว
เออเออ
อ่ายังไม่เคยไปเลยครับอยากไป
ยังไม่เคยไป คือหนูอยากไปใช่ไหมหนูนิว
แต่หนูบอกว่าหนูจะเป็นคนเปย์เฮียนะ
ครับ
อ่า
นะ ใช่หนูจะ <laughs> ให้หนูไปจริงเหรอ
แต่พูดเล่นแต่พูดเล่นนะเราดูกันเราดูกัน
อ่ะแล้วมาลดีฟอย่างงี้ก็ต้องเห็นเฮียเขาโชว์กล้ามโชว์อะไรสิ
ใช่ครับ
อ้าวใช่ครับเลยเหรอนุนิวให้ไหมฮะ
ไม่เขาเรียกว่าไปเที่ยวทะเลมันก็จะมี feel นั้นบ้างอยู่แล้ว
อ่ามันก็เป็นชุดว่ายน้ำแหละธรรมดา
ก็ได้ครับเดี๋ยวหนูก็ใส่ด้วย
อ่าอ่ะหนูหนูหนูจะใส่ยังไงอ่ะดูของหนูของหนูชุด
เออ คอนเสิร์ตเราก็ใส่มาแล้ว
ครับ
ชุดของหนูจะเป็นยังไง
ก็เป็นชุดแบบอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า sport sport เหมือนกันเหรอ
เสื้อ กล้ามเสื้อกล้าม
ใช่หรือ
อาจจะเป็นเสื้อกล้ามไง
เสื้อกล้ามรายกล้าม
เสื้อกล้ามซูเปอร์ซันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ขายของ
tie-in นะเนี่ย
เออ
แล้วรอบนี้จะผลัดกันถ่ายรูปหรือยังไงเพราะเห็นว่า
เออ
อ่าอ่าอ่า
ไปสองคน
จริงๆเราก็ต้องมีให้เขาถ่ายให้เพราะว่าเราก็อยากได้รูปคู่ครับผมใช่หรือว่าเรา
อ่า
อ๋อ
เอากล้องเราไปตั้งถ่ายแบบว่านู่น
จอไปเท่าอะไรคะ
ว่าเหมือนเฮียวางแผนไว้แล้วว่าว่าจะทำอะไรบ้างเหมือนวางแผนทุกอย่างไว้แล้วว่าจะทำอะไรบ้าง
อะไรนะครับ ก็แอบคิดหนูบอกว่าหนูบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ไปได้ไปเลยก็อยากจะไปเหมือนกันนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวถามท่านก่อน ท่านก็คือพี่ออฟ
พี่ออฟ
เราไปถามคิวครับผม
หาคิวก่อนครับให้ล็อกคิวไว้ว่าจะไปเที่ยวกันครับ
ใช่
เป็นเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปมันดีฟนู่นนี่เตรียมเตรียมตัวยังไง
ใช่
ก็
เป็นชุดว่ายน้
น่าต้องเตรียมน่าต้อง
เออ
มันไม่จำเป็นต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
เตรียมชุดดีๆไป ก็
เออ
ใช่
เตรียมชุดดีๆไปแหละครับ
ำอ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้างครับก็
ต้องมีชุดคู่เสื้อคู่ไหมคะ
โอ้ยไม่ได้คิดเลย
ชุดคู่เหรออืมครับก็
ก็เสื้อกล้ามซุปเปอร์ซันคู่ไหม
เออ
อ่า tie-in ด้วย
เออ สปอนเซอร์ให้น้องไหมล่ะ
ก็น่าสนใจนะฮะ
ก็ถ้ามีก็ใส่คู่กันก็ได้
เออพี่ซีก็สปอนให้น้องหน่อย
<laughs> ได้ครับยินดีเสมอครับผม
ทริปนี้ไปกี่วันคะทริปนี้ไปกี่วัน
เออ
น่าจะประมาณสี่เดือน
โอ้โห
จริงปะเนี่ย
อ๋อ
นานไป
ถ้าถ้ามีลูกก็คลอดแล้วพี่ว่า
น่า <laughs> น่าจะประมาณสามสี่เดือนถึงจะได้ไปครับผมเพราะ
หยอกหยอกหยอก
อ่า
ว่าตารางมันก็มีมาแล้วช่วงนี้ถ่ายซีรีส์ด้วย
ยังแน่นๆอยู่แต่ก็คือขอล็อกคิวไว้แล้วว่ามีช่วงหนึ่งเราขอไปพักผ่อน
ยังยังไม่ได้คุยกันจริงๆว่าเป็นวันไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าวันไหนทุกคนก็จะรู้แน่นอนเพราะ
อ๋อ
อ่า
เราก็น่าจะมีภาพอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
เหมือนน้องตั้งใจอยากจะไปมาแบบนานหลายปีแล้วเนาะ
นานมากเลย
ใช่ใช่
ที่พูดถึง
ใช่ครับแต่ว่ายัง
หนูอยากไปมานานแล้ว
ยังไม่ว่างไปเลยครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ว่างก็ต้องว่างแล้วแหละครับ <laughs> ก็ต้องล็อกไปแล้วแหละครับ
ก็ต้องไปแล้ว เออ
เหมือนเฮียสานฝันให้เราแล้วไหมคะเพราะว่าเราสานฝันให้เฮียตอนคอนเสิร์ต
ไม่ผมก็อยากไปเหมือนกันฮะยังไม่เคยไปมาดี
อ๋อ
ซันฟันอะไรคอนเสิร์ต
อ๋อก็เฮียบอกว่าหนูอันนี้
อ๋อ
ใช่คราวนี้ก็ให้เฮียพาไปครับ
อืม
แต่ว่าเราจ่ายก็ได้
จริงเหรอแต่เฮียเขาคิดในใจอยู่แล้วว่าเฮียเขาจะสปอนเซอร์เองทั้งหมด
เปย์อะ
<laughs> เฮ้ยยินดีครับยินดียินดีมากครับผม
แต่สัญญากันว่าจะไม่ตีกันนะ
เอ๊ะ
ดีกันไหม
ไม่ไม่
ไม่ต
ตีกันไหมล่ะคีรับก็อาจจะแบบ
มีบ้างกรุบกริบน่ารักน่ารัก
เออแต่เฮียดูกลัวนุนิวเหมือนกันเนาะเวลานุนิวเขาพูดอะไรแบบเสียงนิ่งๆมาปุ๊บเราจะเปลี่ยนคำตอบทันทีเลยตามเขาเออ
เออ เป็นคำตอบ ไม่ได้กลัวใครกลัวไม่มี
เหรอ <laughs> เกรงใจน้องเหรอเกรงใจน้องเฉย
อ่า
จริงๆชิลฮะอยู่ด้วยกันชิลมากเป็นคนชิล
ๆเออ
วันวันก่อนเฮียไปออก Club Friday นู่นนี่ไปออก Club Friday เออ
ลูกหนู
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการไปออกรายการ Club Friday
โอ้โฮก็เป็นการพูดเอ่อเป็นการ
ความในใจ
เป็นการนั่งคุยที่ผมน่าจะเรียบร้อยที่สุดแล้วแหละครับ <laughs> เพราะว่าผมเกร็งมากเลยตอนนั้นครับแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
เหมือนได้พูดอะไรที่ยังไม่เคยพูดหลายอย่างมากๆเลยครับใช่ก็ขอบคุณทางรายการ
อืม
Club Friday มากๆเลยครับที่เชิญนุนิวไปครับแล้วก็เฮียก็ไปด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ไปก่อนหน้านี้แล้ว
เป็นรายการที่เราพูดถึงกันและกันด้วย
กัน อ่าเป็นไงฮะ moment ที่พูดถึงกันและกันต่างคนต่างพูดถึงกันและกัน
ครับ เขินครับ
เราก็ไม่
เขิน
จริงๆก็คุยคุยกันหมดแล้วแต่รู้สึกว่ารายการมันแอบมีความแบบจริงจังอะเป็นความ
บอกรัก
อืม
รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับความรักแล้วก็รู้สึกเขินมันหนูเลย
อ่า
รู้สึกว่าเออแต่ก็รู้สึกว่าอยากจะพูดอยากจะบอก
อ่า
ที่บอกว่า จำไว้ว่าเฮียไม่ได้ไม่รักหนูเฮียรักหนูอะไรก็รู้สึก
เอ
อ่าอ่า
ว่าเราอยาก
ออันได้ฟังเพลงที่น้อง
แล้วทำไมมันมันมีความรู้สึกอะไรอยู่ลึกๆที่คิดว่าโน
ก่อนหน้านั้นนะคือหนูแซวว่าไม่รักหนูเลยไม่รักหนูเลยอะไรเงี้ยแซวอย่างเงี้ยครับ
อ่า เออ อ่า
เราก็อยากจะย้ำ
อยากจะย้ำความรู้สึกนี้
ก็ใช่อยากจะย้ำให้เธอฟังซ้ำ
เออ
อันนี้แล้วเฮียได้ฟังเพลงที่น้องร้อง cover ยัง
อันเออได้ได้ฟังเฮียแล้วเป็นไงนุนิว
เพลงไหนฮะโอ้เยอะ
อะไรนะครับ
ได้ฟังเฮีย
เพลงเพลงใหม่เพลง
มากหนู
บอกอย่ายืนยืนยืนยัน
ใหม่ล่าสุดเพลงใหม่ล่าสุด
รักเอ่ย
รักเอ๋ยครับ
เออ
เฮียฟังแล้วครับ
ทักไปเลยว่าโอ้โหหนูดีมากเพลงนี้
ใช่เฮีย
ปกติเขาร้องเพลงพอแล้วแต่เรารู้สึกว่าชอบ mood and tone ในการแบบร้องเพลงนี้แล้วคือน้ำเสียงมันเข้าอะไร
ไม่หรอกเขาเป็นลูกเทวดาร้องอะไรก็เพราะ
เนี่ยร้องเพราะมาก
เฮียถ้าเฮียร้องก็พอครับแต่ว่าผมชอบผมชอบเพลงนี้มากเลยครับจริงๆอยากจะร้องให้แบบ
อืม
แฟนๆฟังมานานมากๆแล้วครับเพราะผมก็ฟังเพลงนี้มานานมากแล้วเหมือนกัน
เออ เออเขาก็ชอบเวอร์ชันนุนิวเนาะในโซเชียลอยากจะบอกอะไรแฟนๆที่เขา
โอ้ย
เยอะมากใช่
ชอบเวอร์ชันนะฮะ
ดีใจมากเลยครับที่แบบทุกคนชอบเพราะเพลงนี้ก็ตั้งใจร้องมากๆเหมือนกันครับ
เออ
ใช่ อ๋อก็เห็นเข้าไปแอบดูอยู่เหมือนกันครับว่าแบบมีแฟนๆฟังเยอะมากน้อยขนาดไหนดีใจครับที่แบบอุ๊ยมีคนฟังหลักแสนขึ้นก็ดีใจแล้วครับ
อืม
จะทำเพลง cover คู่บ้างไหมลูก เออไหม เอาเฮียมา
โคเวอร์
cover หน่อย
เออยังไม่ไม่ค่อยได้ร้องเพลงฮะช่วงนี้
เออลืมพูดซิปอะไรเงี้ย
งั้นเอาเพลงนี้นะเพียง
มีหมอลำอ่ะ
เพลงนี้ก็ได้
อุ๊ยไม่รู้จักอะครับ
เพียงแต่กระซิบ
อะไรนะ
กระซิบ
ร้องไงนะ
เอาดิ
ซีร้องใหม่สิ
ยังไงสิทีอีกทีดิทีอีกทีดิ
เอาอีกทีสิ
อะไรนะ ไม่ที่มันร้องว่าเพียงแต่
ร้องอีก
แต่กระซิบกระซิบ
กระซิบว่าสุดที่รัก
อ่า
เออ หนูไม่รู้ใจอีกแล้ว
ยังไม่ถึงวาเลนไทน์เลย
เออค่อยๆอ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะชิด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 หน่อยฮะขออีกนะ ทำไมมี